ฟาบิโอลา มาเรียน่า สองนางงามมิสแกรนด์ลั่นระฆังวิวาห์แล้ว ทำเอาแฟนนางงามถึงกับกรี๊ดหนักเมื่อสองสาวคู่รักนางงาม อย่างฟาบิโอลา บาเลนติน มิสแกรนด์เปอร์โตริโอ สองพันยี่สิบ และมาเรียนา วาเรลา มิสแกรนด์อาร์เจนตินา สองพันยี่สิบ ได้ประกาศผ่านอินสตาแกรมว่า ทั้งคู่ได้ขอแต่งงานและสวมแหวนหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้ สำหรับฟาบิโอลา บาเลนติน มิสแกรนด์เปอร์โตริโก และมารีนา วาเรลา มิสแกรนด์อาร์เจนตินา ได้พบรักกันขณะประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทย โดยทั้งสองถือว่าเป็นคู่จิ้นก็ว่าได้ในตอนนั้น หลังจากที่สิ้นสุดการประกวดและเดินทางกลับประเทศ ทั้งคู่ได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันต่อ จนล่าสุดประกาศข่าวดีให้แฟนนางงามทั่วโลกทราบ ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ในการประกวด Miss Grand International ฟาบิโอลา มิสแกรนด์เปอร์โตริโอ สามารถผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายในเวทีนี้ ขณะที่มาเรียนา มิสแกรนด์อาร์เจนตินา ก็ถือว่าเป็นนางงามที่มากความสามารถ ประกวดมาแล้วหลายเวที นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Universal Argentina สองพันสิบเก้า อีกด้วย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ